ทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางกลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อมีรายงานด่วนออกมาว่าอิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีด้วยโดรนเข้าใส่ฐานนิวเคลียร์สำคัญของอิหร่าน สร้างแรงระเบิดมหาศาลจนแผ่นดินสะเทือน และกลายเป็นข่าวใหญ่ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลกในเวลานี้ เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่เพียงการโจมตีทางทหารธรรมดา แต่ยังเป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจพัฒนาไปสู่การปะทะในวงกว้างที่โลกกำลังจับตามอง ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นในอิหร่าน ระบุว่ามีเสียงระเบิดหลายครั้งดังสนั่นจากพื้นที่ใกล้โรงงานและฐานปฏิบัติการนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นสถานที่ต้องห้ามที่รัฐบาลอิหร่านเฝ้ารักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ควันไฟขนาดมหึมาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และประชาชนในเมืองรอบๆได้ยินแรงสั่นสะเทือนคล้ายแผ่นดินไหว หลายคนถึงกับแตกตื่นหนีออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัย ฝั่งอิสราเอลเองยังไม่มีการออกมายืนยันอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า ปฏิบัติการดังกล่าวถูกวางแผนมาเป็นเวลานาน โดยใช้โดรนโจมตีที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย สามารถบินหลบหลีกเรดาร์และพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้มุ่งหมายเพื่อสร้างความเสียหายต่อพลเรือน แต่เพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ที่อาจถูกใช้ในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในอนาคต ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศวิเคราะห์ว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้อิสราเอลตัดสินใจลงมือ อาจเป็นเพราะรายงานข่าวกรองล่าสุดที่บ่งชี้ว่า อิหร่านใกล้จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมไปสู่ระดับที่สามารถใช้สร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้ หากปล่อยให้ดำเนินต่อไปอาจเปลี่ยนดุลอำนาจทางทหารของภูมิภาคตะวันออกกลางไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นสิ่งที่อิสราเอลและพันธมิตรไม่สามารถยอมรับได้ แรงระเบิดครั้งนี้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ภาพจากสื่อสังคมออนไลน์เผยให้เห็นเปลวไฟลุกโชน และควันดำทะยานขึ้นสูงหลายร้อยเมตร ขณะที่ทีมกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งเข้าควบคุมสถานการณ์ แต่ความรุนแรงของระเบิดทำให้การเข้าถึงพื้นที่เป็นไปอย่างยากลำบาก มีรายงานเบื้องต้นว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่ง และยังไม่ทราบตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แน่ชัด รัฐบาลอิหร่านออกแถลงการณ์อย่างรุนแรง ประณามการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นการรุกรานอธิปไตย และให้คำมั่นว่าจะตอบโต้กลับอย่างสาสม โฆษกกองทัพอิหร่านกล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่การโจมตีแต่เป็นการประกาศสงคราม พร้อมเตือนว่าอิสราเอลจะต้องเผชิญกับการตอบสนองที่เกินกว่าที่คาดคิด ทางด้านสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปออกมาแสดงความกังวลอย่างเร่งด่วน โดยเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดการยกระดับความรุนแรง ขณะที่รัสเซียและจีนต่างออกมาแสดงท่าทีไม่พอใจ และเตือนว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจลุกลามไปสู่ความขัดแย้งในระดับภูมิภาคหรือแม้แต่ระดับโลก บรรดานักวิเคราะห์ด้านพลังงานเตือนว่า หากวิกฤตครั้งนี้ยืดเยื้ออาจส่งผลโดยตรงต่อราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติทั่วโลก เนื่องจากอิหร่านเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ ขณะที่เส้นทางเดินเรือพลังงานสำคัญในอ่าวเปอร์เซียอาจกลายเป็นสมรภูมิรบ ซึ่งจะสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจให้กับประเทศต่างๆอย่างมหาศาล หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมอิสราเอลจึงเลือกใช้โดรนโจมตีแทนการโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินรบ ผู้เชี่ยวชาญให้เหตุผลว่าโดรนสามารถเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ง่ายกว่า ลดความเสี่ยงที่นักบินจะถูกยิงตก และยังสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยใช้ต้นทุนต่ำกว่า อีกทั้งยังยากต่อการตรวจจับและระบุแหล่งที่มาขององค์การโจมตี เหตุการณ์นี้ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อการเจรจาด้านนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับชาติมหาอำนาจ ที่ก่อนหน้านี้ก็เต็มไปด้วยอุปสรรคอยู่แล้ว ขณะนี้หลายฝ่ายเชื่อว่าความหวังในการฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์อาจแทบจะสิ้นสุดลง และความเป็นไปได้ที่จะเกิดการปะทะครั้งใหญ่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน บนโลกออนไลน์กระแสความคิดเห็นแอร์ตกออกเป็นสองฝั่ง บางส่วนมองว่าอิสราเอลไม่มีทางเลือก และจำเป็นต้องลงมือเพื่อหยุดยั้งอิหร่านจากการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่ในอีกด้านหนึ่งหลายคนวิจารณ์ว่านี่คือการจุดชนวนสงครามที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก และอาจทำให้ทั้งภูมิภาคเข้าสู่ความมืดมน บรรยากาศในกรุงเตหะรานเต็มไปด้วยความตึงเครียด กองทัพถูกระดมกำลังเข้าสู่ภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด ขณะที่ประชาชนหลายพันคนออกมาเดินขบวนต่อต้านอิสราเอล และเรียกร้องให้รัฐบาลแก้แค้นให้สมเกียรติชาติ อีกด้านหนึ่งในอิสราเอลเอง มีประชาชนบางส่วนแสดงความกังวลว่าการโจมตีครั้งนี้อาจนำไปสู่การตอบโต้ด้วยขีปนาวุธหรือการก่อวินาศกรรม สถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่อาจคาดเดาได้ว่า การเผชิญหน้าจะบานปลายไปถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่ แต่สิ่งที่แน่นอนคือโลกทั้งโลกกำลังจับตามองและทุกความเคลื่อนไหวในชั่วโมงต่อไปอาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ สิ่งที่น่าจับตาคือการตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาว่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงหรือไม่ หากสหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณสนับสนุนอิสราเอลก็อาจทำให้อิหร่านได้รับแรงหนุนจากรัสเซียและจีน และนี่จะกลายเป็นการปะทะระหว่างขั้วอำนาจโลกที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่หากสหรัฐอเมริกาเลือกที่จะยับยั้งสถานการณ์ก็อาจช่วยลดโอกาสการปะทะรุนแรงลงได้บ้าง ในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดสูงสุดนี้ หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มยกระดับการป้องกันของตนเอง ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เร่งเพิ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศ ขณะที่กาตาร์และคูเวตกำลังหารือเกี่ยวกับมาตรการรับมือหากเกิดการโจมตีทางอากาศหรือการปิดกั้นเส้นทางพลังงาน ผู้สังเกตการณ์หลายรายเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การเผชิญหน้าที่ยืดเยื้อ และจะสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจโลกไปอีกนาน การโจมตีด้วยโดรนของอิสราเอลอาจถูกจดจำว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สมการภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางเปลี่ยนไปตลอดกาล แม้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าใครคือผู้ได้เปรียบหรือเสียเปรียบ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ ทุกชีวิตในภูมิภาคนี้กำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โลกทั้งโลกจึงกำลังเฝ้ารอฟังเสียงจากเวทีการทูตว่าจะมีทางออกใดที่สามารถหยุดยั้งเส้นทางสู่สงครามที่ไม่มีผู้ชนะ และนี่คือการอัปเดตด่วนที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งโลก เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงเป็นข่าวใหญ่ แต่ยังอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์บทใหม่ ที่จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของมนุษยชาติไปอีกนานแสนนาน